ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแม่
ข้างบ้านเพื่อให้ลูกเซอร์ไพรส์
เราอยู่หน้าบ้าน
ของขวัญวันเกิด
เราจะเดินไปออฟฟิศไม่ได้เพราะว่า
เพราะว่า
ลูกกำลังเตรียมเซอร์ไพรส์อยู่ว้ายฝุ่น
เซอร์ไพรส์เค้กอยู่ ลูกกำลังจุดเค้กให้อยู่
อยู่ที่ออฟฟิศกำลังจุดเค้กเราเดินไปไม่ได้เพราะว่าลูกกำลังจุดเทียนอยู่เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์ไหมแม่
มาไม่เป็นไรลูกทำอะไรเซอร์ไพรส์หมดแหละเอ้ยดูมันดิดูมันกระโดดโลดเต้นดีใจใหญ่เลย มันกระโดดโลดเต้นมากอะไม่โทรมาบอก ปล่อยให้เรายืนรอโอเค
What happened, Chi? What? You cannot say. You forgot. <laughs> Okay. Happy birthday to you. อ่ะป้ามดไปไหนอ่ะ Day to you. Day happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อวยพรหน่อยไหมคะอวยพรให้ภรรยาหน่อยไหมคะ
ขอให้ผัวรักผัวหลง
เอาเอาหัวรักหัวยังไม่รักไม่หลงเหรอ
ขอให้ผัวอยู่ในโอวาท
โอ้ย อันนี้เหมือนเอาความความลับของตัวเองมาเปิดเผยให้คนอื่นฟังเลย
อ่ะช่วยหมาม่าช่วยหมาม่าเป่า อ่ะช่วยหมาม่าเป่า
โอเค Happy birthday to you เย
ขอให้สุข้ภาพแข็งแรงนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะโอ้ยคนที่ตื่นเต้นที่สุดคือคนนี้
เดี๋ยวนะมีแรงกันไหมเนี่ย
มาเร็ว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 
มี เร็ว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 
ไปขอกระดาษพี่ด้ามาแล้ว
โอเค
มันเป่ายากจัง
เออ
มันเทียนใหญ่ไง
เออ
Happybirthday ค่ะ
นี่เซอร์ไพรส์เวอร์มาก
วันเกิด
ไหนไหน
อะไรครับ
ไหนไหนใครใคร decorate
อ้าวไหนบอกให้แม่ไง
ใคร decorate ให้ต้ามาอ่าถือเอาวางเอาวางนี่เอาวางนี่เอาวางนี่ไหนวางวางวางอ่าแบ่งเค้กต้าแบ่งเค้กให้ทุกคน
ใจแล้ว
อันไหนใคร decorate decorate purple นี่
โอ้ยได้คนเลย
ใคร decorate purple
ลูกไงไม่กินของมือไหน
โหนี่ decoration นี่ต้าทำเหรอเนี่ย ว้าว
ครับสิลูกครับ แล้วนี่ตามของใครมาครับ
ของของปายุ้ยโอเค
เรียกเขาทุกคน
เรียกทุกคนเลยเหรอ
บอกเดี๋ยวก่อน
โอเค อ่ะ ตัดเค้กกับป้ามด
วันเกิดใครวันเกิดใคร ใช่เหรอ
อ่ะ kiss
ไหน kiss มาหมายัง
kiss mom ไป kiss mom
kiss มายัง โอ้ยดูหน้าดิ
อ่า again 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 longer โอเค <laughs> จบจบจบเลยเหรอ โอเค
มีแต่มีแต่เยลลี่ เต็มหน้าเลย
อ่ะ bye bye ทุกคน
บ๊ายบาย
Happybirthday to mom.